สิบปีนะไอ้เจ๊ ที่กูรักมึงเนี่ย กูรู้กูไม่มีหวังอยู่แล้ว แต่กูก็รัก มึงอยากได้อะไรมึงอยากทำอะไร กูทำให้มึงทุกอย่าง แต่สิ่งที่กูได้รับคืออะไร มึงกลับไปคุยกับผัวเก่าเนี่ยนะ ฮะ เอา มีอะไรก็พูดมาสิ ถ้าไม่มีจะรีบไปเปิดร้านแล้วนะ ยังไง
มังกร หงรู้นะว่าหงผิดอ่ะ หงก็ไม่ได้อยากแก้ตัวอะไรทั้งนั้นน่ะแต่ที่หงมาวันนี้เพราะหงแค่อยากจะขอโอกาสให้มังกรยกโทษให้หงได้ไหมอ่ะ หงรักมังกรมากนะหงไม่อยากเสียมังกรไปอ่ะ
รักมากเหรอ ไม่อยากเสียไปเหรอ แล้วสิ่งที่มึงทำอ่ะ คนรักกันก็ทำกันแบบนี้เหรอวะกูถามหน่อย
มันก็ไม่ใช่หรอก หงก็รู้แล้วว่าหงผิดน่ะแต่จะให้หงทำยังไงอ่ะ มังกรให้หงทำยังไงมังกรถึงจะยกโทษให้หงอ่ะ
มึงย้อนเวลากลับไป ไปบอกเลิกไอ้สตีฟก่อนที่จะมาคบกัน
จะบ้าเหรอใครเขาทำได้ย้อนเวลาไม่มีใครเขาทำได้หรอก
ก็ใช่ไง มันย้อนเวลากลับไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น มึงก็ทำอะไรไม่ได้เลยเจ๊ สิบปีนะไอ้เจ๊ ที่กูรักมึงเนี่ย กูรู้กูไม่มีหวังอยู่แล้ว แต่กูก็รัก มึงอยากได้อะไรมึงอยากทำอะไร กูทำให้มึงทุกอย่าง แต่สิ่งที่กูได้รับคืออะไร มึงกลับไปคุยกับผัวเก่าเนี่ยนะ ฮะ
ไอ้บอม มึงใจเย็นก่อนดิวะเพื่อน
ใจเย็นเหรอไอ้ตั้ม ถ้าเป็นมึงอ่ะมึงจะทำยังไงแฟนของมึงเนี่ย หลอกมึง ว่ามันมีมึงคนเดียวตั้งแต่วันแรกที่คบกัน แต่ที่จริงมันไม่ใช่ มันแอบไปคุยกับคนอื่น ไม่ใช่คนอื่น มันแอบไปคุยกับผัวเก่าเนี่ย มึงยังใจเย็นไหมฮะกูถามหน่อย มึงตอบกูมาดิ
มังกร มังกร หงขอโทษนะนะมังกรยกโทษให้หงเถอะนะหงสัญญาว่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะมังกรยกโทษให้หงนะ
นี่ ไม่ต้องมาสัญญาอะไรทั้งนั้นน่ะ แค่นี้กูเจ็บพอแล้ว อย่าให้กูต้องเจ็บเพราะคำสัญญาอะไรของมึงอีกเลยเจ๊ มึงกับกู จบกันแค่นี้
มังกรไม่เอามังกรอย่าไปหงขอโทษนะ
ไอ้เจ๊ปล่อยกู
ไม่เอาหงขอโทษ
กูบอกให้ปล่อยไง
หงขอโทษ
ปล่อยกู
ไม่ไม่
ปล่อย
หงขอโท
ปล่อยกูไอ้เจ๊
ษหงขอโทษ
ไอ้เจ๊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 มึงปล่อยเถอะเจ๊
ปล่อย ปล่อยกู
เจ๊เจ๊
อ่ะ มังกร มังกร
It's happy hour ที่เป็นของเราให้เราได้ลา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 